สแตมสละแชมป์เดนิสครองตำแหน่งเต็มตัว ล่าสุด ONE ประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว สแตมแฟร์เท็กซ์ขอสละตำแหน่งแชมป์โลก ONE การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นอะตอมเวท 115 ปอนด์หลังประสบปัญหาในการฟื้นฟูร่างกาย จากการผ่าตัดหัวเข่าทำให้เดนิสแชมป์เฉพาะกาลได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นแชมป์โลก ONE ตัวจริง แทนที่สแตมขณะที่ onechampionship กำลังจะประกาศเลื่อนรายการแข่งขัน ONE 173 ที่กำหนดไว้ในเดือนสิงหาคมปี 2568 ที่สหรัฐอเมริกา ไปเป็นเดือนมิถุนาปี 2569 ล่าสุดบอสชาตรีได้กล่าวถึงอาการบาดเจ็บของสแตมและการเลื่อนจัดแข่งขันในครั้งนี้ออกไปว่า รู้สึกเสียใจอย่างยิ่งที่ได้รับข่าวการบาดเจ็บของสแตมและขอให้เธอฟื้นตัวกลับมาแข็งแรงเป็นปกติโดยเร็วที่สุด หลังจากการพิจารณาทางเลือกต่างๆ อย่างรอบคอบแล้ว น่าเสียดายที่ไม่สามารถหาข้อสรุปที่ลงตัวได้ จึงจำเป็นต้องตัดสินใจเลื่อนการแข่งขันออกไป เมื่อ ONE จะกลับมาจัดการแข่งขันอีกครั้งในสหรัฐอเมริกา ต้องการมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับแฟนๆ ชาวอเมริกันที่รักทั้งหลาย ผ่านการแข่งขันที่สนุกตื่นเต้น และน่าจดจำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สหรัฐอเมริกายังเป็นหนึ่งในตลาดสำคัญลำดับต้นๆของ ONE และพันธมิตรระดับโลก จะยังคงเดินหน้ารักษาสถานภาพที่แข็งแกร่งในภูมิภาคนี้เอาไว้ ผ่านการถ่ายทอดสดศึก ONE Fight Night อย่างต่อเนื่อง รวมถึงยังมีการจัดอีเวนต์อื่นๆในอนาคตอีกด้วย